สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ
来ると思ってた。今日も頑張ろうね。
เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Story นะ กับแคมเปญเฉลิมฉลองบทที่ 6 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะ
継続は力なりですね。
เดี๋ยวเราก็จะได้สุ่มกาชาฟรีอีก1 multi นะครับ 10 roll
依頼を達成したようだな。
เมื่อวานนี้ได้แคเรนไปแล้วรอบดึงนะครับ
見事だ。
แล้วก็หุ่นกูเรนนิชิกินะ
これからも頼りにしている。
หรือว่ากูเรน MK2 นะครับ เอาละวันนี้จะได้อะไรบ้างหรือเปล่า นะ มันจะโชคดีซ้ำไหมสำหรับสุ่มฟรีนะ multi ที่ 4 นะครับ จัดไป รุ้งรุ้งลุ้นให้รุ้งมันขึ้น ถ้าขึ้นรุ้งเนี่ย ฉากหลังมันต้องเอ้ยมันต้องสีม่วงแบบนี้แหละเอ้ยได้รุ้งด้วย แล้วเป็นตัวควีนด้วยนะครับ เอ้ยโอ้โหข้างหลังนี่เป็นลูรุตเลยในชุดเซโร่นะครับ
すでにチェックメイトだ。
เอาแล้วถ้าเป็นตัวควีนแบบนี้มีโอกาสจะเป็นแคเรนตัวที่มีกูเรนนิชิคิอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าสีแดงมาที่ใช่เลยแน่นอน
このグレン錦こそが私たちの反撃の
โอ้โห เท่ากับว่าเราได้แคเรนซ้ำมาอีกตัวหนึ่งนะครับ
始まりだ。
แล้วก็ได้หุ่นกูเรนนิชิคินะครับ ตัวที่2มา ด้วยการสุ่มฟรีเนี่ยนะ โอ้โห ช่วงนี้มันจะพีคอะไรขนาดนี้ อันที่จริงแอบหวังเป็นไอ้นี่ไว้นะ ตัวลูรุตนะครับลูรุตซีโร่นะครับ แล้วก็ตัวหุ่นบูไรซีโร่นะ แต่ว่าได้ตัวนี้มาก็โอเคนะ ผมเห็นคนพยายามสุ่มหาตัวนี้กันเยอะนะครับ เพราะว่าเนื่องจากหุ่นมันเท่ด้วยแหละ
慈しみ奇跡。
กูเรนนิชิคินะครับ
君も私も奇跡を望むのか。
ที่เหลือนี้มีโทโด้นะ แล้วก็ตัวโฮรุโยชิดะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเดี๋ยวตอนท้ายจะมี3ดาวอีกตัวหนึ่ง เห็นเป็นสีทองอยู่อะแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร เซนบะเหรอ โอเคได้เศษซ้ำเยอะเลย นี่ไง สุดท้ายแล้วปึ๊บ เอ้ย นี่มัน
よかった。
โซซาคุ3 ดาวนะเอ้ยดีอะเพราะว่าอันนี้ของผมเนี่ย
またみんなで集まれて。ほんとよかった。
รู้สึกว่ายังเลเวล90นะครับแต่ถ้าดันขึ้นเป็นเลเวล99ได้นี่สบายเลยนะ อ่ะ ก็เราได้คาเรนซ้ำมาเป็นเศษนะครับ แล้วก็หุ่นกูเรนนิชิกิเป็นคอมานะ เดี๋ยวต้องไปกดสร้างอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็เหลือตั๋วฟรี1ครั้งประจำวันนะครับ ความหวังประจำหมู่บ้าน ดำเลยทีนี้
これで
<laughs> อันนี้ไม่ได้อะไรนะ
チェック。
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยด่านกันต่อนะครับ ก็จะเป็นด่านExtra นะครับ ของเนื้อเรื่องบทที่ 6 นะ Expert 6-8 นะครับ ที่เมื่อวานเราคาไว้นะ 6-8 แล้วเดี๋ยวเล่นยาวไปจนถึง 6-10 เลยละกันนะครับ
依頼を達成したようだな。
見事だ。
ต่อไปด่าน Expert นะครับ 6-8 นะ พลัง 22,000 นะครับ ด่านนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่ามันมีบอสแค่ตัวเดียวเป็นซูซาคุนะครับก็สำหรับด่าน 6-6 นะครับ มีบอสตัวเดียวเป็นโคเนเลีย 6-7 บอส 2 ตัวนะครับ เป็นโคเนเลียกับซูซาคุนะ แล้วก็ 6-8 ก็จะง่ายนะครับ เป็นซูซาคุตัวเดียวนะครับ ก็ ทีมที่ใช้นี่ก็คือทีมประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือตัวสู้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัวช็อตนะครับ แล้วก็ตัวเร่งก็ได้นะครับ โอเค จริงๆตัวฮิวแทบไม่ต้องใช้นะครับ จัดทีมลงสู้เลยนะครับบอสก็เกิดจากข้างหลังนะ
敗戦の雪辱、今こそ。
โอเคเราก็เซตตัวสู้ไว้เลยนะครับ สู้กันตรงกลางนี่เลยก็ได้
うん、相手の出方を見るか。
我らが活路を開くぞ。
ปั๊มคอร์สสักนิดนึง
大丈夫大丈夫。
จะได้มีตัวมา
道を開けろ。
หยุดแล้วก็เร่งการทำ damage นะครับ
前へ出る。
ลงมาแล้วซูซาคุ ถ้าซูซาคุใช้ดาบเนี่ยไม่ค่อยเก่งหรอก ถ้าถือปืนเนี่ยน่ากลัวใน
ほう。
エナジーちゃんと確認した。
Expedition น่าจะเจอกันบ่อย
アイドル
補充
นะครับ
にとって不足はない。
完了。まだ動かせるわ。
จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ถึงตัวก็ได้นะ คือตรงนี้เราก็ช็อตเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าโคเนเลียมันตี2ช่องนะครับ
バカに構う必要などない。
ก็เร่ง speed มันนะ
おお。
เร่ง speed การตีด้วยโควิดนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แทบไม่ได้ทำอะไรแล้ว ulti ไปตายแล้วนะครับ
勝つのは私だ。
よくやった。そのまま頼む。
頭を叩くのは戦の上。
さすが
เรียบร้อยนะครับ
私の挑戦した機体ね。
勝利とは私のためにある。祈祷する。
ตรงนี้ก็จะได้ 3 ดาวนะครับ
敵兵は丁重に扱え。
แล้วก็ได้อีก100เพชรนะ ด่านมันเหมือนด่านแจกเพชร แต่ว่าด่านที่เป็นศัตรูพวกหุ่นนะมันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ อ่ะด่านต่อไปนะครับ 6-9 นะ พลัง 24,000 นะครับ คราวนี้จะเป็นศัตรูเยอะแล้ว ก็จะเป็น 68 เครื่องนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวเครื่องบิน แต่มีพวกซัตเทอร์แลนด์ที่เป็นตัว ยิงไกลนะครับ แล้วก็ตัว ตีใกล้ แล้วก็ตัวหุ่นหอกตัวนี้นะ มันชื่ออะไรนะกอเซตเตอร์อะไรไหนๆสักอย่าง นะครับ มันจะมีทั้งถือหอกและถือปืนมานะครับ ก็ลักษณะด่านเป็นประมาณนี้ จะมีแท่นวางค่อนข้างน้อยนะ คนละมุมนะครับ เดี๋ยวต้องเลือกดูนะว่าจะวางมุมไหนนะครับศัตรูน่าจะมาจาก2ช่องตรงนี้แหละ แล้วเราก็ต้องปกป้อง2ช่องนะครับ ก็สำหรับทีมนะครับเราจะส่งทีมลงไปประมาณนี้นะครับมีแท้ง2ตัวเป็นแคเรน4ดาวกับซูซาคุ3ดาวนะครับตัว damage เป็นแคเรน3ดาวกับโคเนเลียนะครับตัวยิงเป็นวิเลต้ากับ QL นะครับยูเฟเมียคอย heal ดีฮาร์ดคอย stealth นะครับแล้วก็ซูซาคุกับเจเรเมียปั๊มคอร์สนะ โอเคลุย จะมีศัตรูออกมา2ทางนะครับแต่ว่ามันจะมาเป็น4เส้นทางนะ ออก2จุดแล้วเป็น4ลายนะครับแล้วก็วิ่งมารวมกันลายหนึ่งกลายเป็น3ลายที่บุกเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีบางตัวที่ลักไก่แอบมาด้านบนนะครับ
君の敵の弱さも僕が排除する。
手を出すな。
อ้อมหลังมาเดี๋ยวต้องมีวางดักนิดนึง
うん、相手の出方を見るか。
โอเค
クルルギスザク、
วางซูซาคุปั๊มคอร์ส
行きます。
วางซูซาคุ3 ดาวมาบล็อกนะครับ
必ず守るんだ。さあ、次に備えるぞ。この威力なら。
โอเคเสร็จปุ๊บก็วางวิเลต้านะ
このビレッタがお相手つかまつ。ブリタニアの力を見せてやる。名誉をこの手に。
มาคอยยิงเลย ต่อไปก็วางฮิวนะครับ ยูเฟเมียมา
集中できるかしら。
แล้วก็เดี๋ยวเราวางกับดักตรงนี้นะครับ
ここは通さない。誰一人として。
この威力なら。
ปั๊มคอร์สนิดนึง
納得する。膝をつく。うん、相手の出方を。
เสร็จปุ๊บก็วาง QL ข้างบนนะครับ
私に任せろ。これが純血派の力だ。
このままじゃ
ตามด้วยโคเนเลียนะ
自分に行かせてください。我らが活路を開くぞ。道を開けろ。前へ出る。
ข้างบนเราจะดักแบบนี้เลยนะครับ
このままいけますね。
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราวางกับดัก ตรงนี้นะ
ここは通さない。
เพื่อให้วิเลต้าเพื่อให้ซูนาคุมันตีฟรีนะครับ
これが純血派の力だ。
この威力なら。
เสร็จปุ๊บก็ ส่งแคเรน3ดาวมานะครับ แล้วก็วางกับดักอีกอันหนึ่งตรงนี้
力を見せてやる。
โอเค
ここは通さない。
これが純血派の力だ。
誰一人として。
คอร์สมาแล้วก็เก็บ
道を開けろ。
ซูซาคุขึ้นนะครับ
ここは一旦下がります。
ส่งพี่ส้มมา
納得する。
เก็บพี่ส้มขึ้น
膝をつく。うん、
แล้วก็ทีนี้ส่ง
相手の出方を見る。
แคเรนนะครับ3ดาวมา
逃がさない。私が止めてみせる。
เก็บแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็กลับไปแล้ว
援護します。
ทีนี้ก็อันตีนิดนึงมันมีตัว
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
ไอ้นี่แล้วมาคอยป่วนนะ
やってくれる。
โซเกสึนี่ตีแรงเหมือนกันนะ โอเคเราเก็บแคเรน3ดาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มา สเตลนิดนึงนะครับ
さて、うまくやりそう。
แล้วเก็บขึ้น
完結して
ปึ๊บให้ตัวนี้มันเดินเข้ามานะครับ
たまるものか。
มันจะได้ไม่คา
援護します。
โอเค ulti ซูซาคุ3ดาวนิดนึง ในข้างบนตัวโล่โคเนเลียต้องแทงแล้ว
勝つのは私だ。
私も負けないから。私の攻撃。
ブリタニアの力を見せて。
ข้างล่างนี่แคเรน ulti นิดนึง
私は負けない。
これが純血派の力だ。
อ่ะมีตัวแอบยึกยักอีกแล้ว ต้องระวังนิดนึง ulti ไปก่อน
残念だが、この時点で貴様の負けだ。
駒としてはまずまずだな。
มีศัตรูแบบแอบยิงอย่างนี้อีกแล้วนะ
道を開けろ。前へ出る。
ก็เดี๋ยวเราเอา stealth ดีทาร์มาเรื่อยๆนะครับ
これが純血派の力だ。
รอคอร์สเด้งปุ๊บก็
援護します。
stealth เดี๋ยวเรา stealth ให้แคเรนนะครับ
うまくやりたそうか。
ปุ๊บมันก็จะเดินเข้ามา
してたまるものか。
โอ้เพียบเลยตรงนี้ยิงซะหน่อย
やってくれる。
แหมเหมือนมันจะมีตัวคอยดักยิงอยู่นะ ยิงฟรีอยู่
これが純血派の力だ。
อยากจะโดดลงไปแต่ว่าคงจะไม่ work ปั๊มคอร์สไปก่อน
納得する膝をつ。相手の出方を見る。
โอเควิเลต้ายิงซะหน่อย
このビレッタを見くびるな。
ศัตรูเริ่มเยอะนะ
やってくれる。
どれだけ敵がいようと私は負けない。
やるな。僕も続く。
โอเคตัวโล่มา
私だ。
โคเนเลียแทงไปเลย ทีฮาร์ดคอร์สมายังเนี่ยอ๋อยัง
駒としてはまずまずだな。
cooldown ยังไม่ครบนะ
私の攻撃。
ブリタニアの力を見せ。
守るものなら僕にもある。
私も負けないから。
これが純血派の力だ。
โอเคดีฮาร์ดมาแล้วเดี๋ยวเรา stealth ให้ซูตะคุนะรู้สึกจะถูกเล็งอยู่นะครับ
さあ、うまくやそうか。完結
โอเคมันก็จะหลุดเข้ามา
たまるものか。
援護します。
道を開けろ。前へ出。残念だが、この時点で貴様の負けだ。
มีตัวแอบเลี้ยวไปอีกแล้วต้องยิงนะ ตัววุ่นพวกนี้
やってくれる。
これが純血派の力だ。
รู้สึกจะมีตัวแอบตีตรงนี้
自分にできること。
เราส่ง
立ち止まってる時間なんて。
ซูซาคุสี่ดาวไปนะครับ แล้วก็ข้างบนเดี๋ยวนะ ข้างบนยังโอเคอยู่
僕も続く。この威力なら
援護。
一撃で決めてみせる。
私も負けおやめなさい。
โอ้โหเริ่มเยอะ เริ่มเยอะเริ่มงง อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆหมดละ
おお、やるではない。
เหลือแค่3ตัวสุดท้ายนะครับเก็บไปแล้ว 1ด้วยแคเรนแล้วก็เดี๋ยวไปที่ตรงโคเดเลียนะน่าจะตายเลยตัวนี้
どれだけ敵がいようと。やり
これが純血派の力だ。
สุดท้ายตัวสุดท้ายก็จะอยู่ตรงซูตาคุนะครับ จริงๆจะใช้ player skill ตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะเดินเปลี่ยนลายนิดนึงนะครับ
援護します。
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
やったね。
こんなの大したことないよ。オールハイルブリタニア。
ตรงนี้ก็จะได้ครบ68ตัว3ดาว S นะครับก็จะได้เพชรอีก101นะ ด่านต่อไป 6-10 นะครับก็จะเป็นด่านที่มีพลัง 24,000 นะครับศัตรูเพิ่มเป็น72เครื่องนะคราวนี้มีเครื่องบินนะแต่ว่าด่านมีช่องให้เราวางเยอะนะครับแล้วก็ทางค่อนข้างแคบนะคือน่าจะมาดวลกันตรงๆเลยแหละนะครับ น่าจะ มาแบบเป็นกองทัพมดแน่นอนแล้วก็มีบอสเป็นซูซาคุด้วยมีเครื่องบินด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับทีมที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะมีตัวแท้ง3ตัวนะครับเคเลนเอาไว้ชนบอสซูซาคุนะครับซูซาคุ3ดาวเอาไว้ขวางเลนกลางที่ตัวจะเยอะๆนะครับเซนบะขวางเลนล่างนะครับ ซูซาคุ4ดาวกับเจเรเมียไว้ปั๊มคอร์สนะวิเลต้ากับ QL นะครับเอาไว้ช่วยยิงนะครับแล้วก็ตัว heal อย่างยูเฟเมียนะครับ แล้วก็มีลูรุส3ดาวติดไปเวลา wave สุดท้ายนะครับจะได้ slow ศัตรูบนลงนะครับแล้วก็ดีทฮาร์ดนะครับเอาไว้ stealth นะครับเพื่อฉุกเฉิน โอเค ศัตรูมาจาก4ทางนะครับตรงกลางก่อนแล้วก็มาข้างบนข้างล่างแล้วก็บอสเกิดนะครับบอสจะเดินแบบยึกยึกยักยักนิดนึงแล้วสุดท้ายมันจะไปเลนบนนะครับ
大丈夫。僕がみんなを守るよ。
โอเค ส่ง
手を出すな。
เจเรเมียมาก่อนนะครับ
うん、相手の出方を見る。
เก็บขึ้น ซูซาคุ4ดาวนะครับ
グレーブスザク、
ตามด้วย
行きます。
ซูซาคุ3ดาวนะครับ
必ず守るんだ。さあ、次に備えるぞ。
เรียบร้อยแล้วก็ลงฮิวนะครับ
うまく操縦できるかしら。援護し
เดี๋ยวรอคอร์สอีกนิดหนึ่งนะต่อไปนะครับก็เลนล่างนะลงเซนบะนะครับ
自分に行かせてください。
中佐、ご命令を。
อันติก่อนเลยละกัน
僕にもある。
よくやった。そのまま頼む。
เซนบะนี่ได้ขับหุ่นซูเกสึแล้วนะแต่ว่าตีธรรมดายังเบานะต้องหวังกับ ulti ที่เป็น fix damage นะครับแต่เกรดก็ขึ้นช้าอยู่ดีนะ
間に合った。
โอเคตรงนี้ส่งพี่ส้มมานะครับ
納得する。
ปั๊มคอร์สอีกรอบเก็บขึ้นนะ
うん、相手の出方を見る。
แล้วก็ส่ง QL มานะครับช่วยยิง
私に任せろ。
ส่วนข้างบนเนี่ยเราวางแคเรนลงไปเลยนะครับ
行くよ。私の攻撃止められるか。
これが純血派の力だ。
援護します。
แล้วก็วาง วิเลต้านะครับช่วยยิงลงมา
このビレッタがお相手つかま
これが純血。
ブリタニアの力を見せてやる。
どれだけ敵がいようと
แค่เล่นอันติซะเลย
私は負けない。
ほう、やるじゃないか。
増援か。だが同じこと。
โอเคตรงนี้เราก็เดี๋ยวรอคอร์สไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเก็บตัวทูตาคุ 4ดาวขึ้นนะ
これが
ช่วงนี้ก็ตีช่วยตีไปก่อน
決めてみせる。
おお、やるではない。これが純血派の力だ。
援護します。私の攻撃止められるか。
แหมหลายตัวยิงซะหน่อยละกัน
このビレッタを見くびるな。
เห็นแล้วอยากยิง
駒としてはまずまずだな。
โอเคเร่งได้นิดนึงนะ
これが純血派の力だ。
援護します。
ブリタニアの力を見せてやる。
どれだけ敵がいようと私は負けない。
やるな。僕も続く。
増援か。だが同じこと。
ตรงนี้เดี๋ยวเครื่องบินมานะครับเราเก็บนี่นิดนึงแล้วก็
ここは一旦下がります。
stealth นะครับ
さて、うまくやるか。
stealth วิเลต้ามันจะได้ไม่โดนยิงนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยไม่มีฮิว
そうか、完結してたまるものか。間に合ったようだな。
どれだけ敵がいようと私は負けない。
駒としてはまずまずだな。
ปั๊มคอร์สสักหน่อยละกัน
納得するま膝をつく。うん、相手の出方を見る。
援護します。
これが増援か。
私の攻撃止められるか。
間に合ったようだな。
โอเค ทีนี้มาข้างล่างหน่อยนึงแล้ว
これが純血派の力だ。
เซนบา พออันตีนี่ก็ช่วยเคลียร์ได้เหมือนกันนะ
間に合ったようだな。
เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเอา
ブリタニアの力を見せてやる。
วิเลต้ายิงสักนิดนึง
間に合ったよう。
กดผิดตัว
このビレッタを見くびるな。
โอเค แล้วก็ทีนี้
間に合これが純血派の力だ。増援か。間に合実力の差を教えてやる。
อยากจะเอา QL ยิง หาจังหวะยิงไม่ได้
よくや。
บอสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพอบอสมานี่เราต้องเอา ซูซาคุเอ้ยไม่ใช่ซูซาคุเป็นลูรุตนะลูรุตมา
クルルギスザク、行きます。
stealth นิดนึงนะครับเอ้ยไม่ใช่มา stealth มาหยุดนะครับ
自分が叩かせてもらう。
หยุดตรงนี้ แป๊บหนึ่ง
最も間に合ったようだな。バカに構う必要などない。
แล้วเก็บขึ้น แล้วก็ส่งดีทาร์ด stealth นิดนึงนะครับ
さあ、うまくやる。そうか。
โอเค
これが純血派の力だ。
たまるもの。
援護します。おやめなさい。
ตรงนี้จะเริ่มเยอะนิดนึงนะ
やるな。僕も続く。これが守るものなら僕にもある。
間に合ったようだな。
ulti วิเลต้านะครับ โอเคเก็บเกือบหมดแล้ว
僕も続く。
บอสเข้าแล้วนะครับ
来たか。
แคเรน
自分が叩かせてもらう。
เนี่ยต่อให้โดนบอสก็ไม่ตายนะเพราะว่า ตัวนี้มันมี skill อมตะนะครับ
その程度の攻撃、立ち止まってる時間なんてない。
buff ก่อน แล้วก็ ulti ต่อ เลือดมันเยอะนิดนึงนะ 9,000 นะครับ
くらえ。
クルルギスザク。
โดนไปเกือบตาย
生き守るものなら
โดน ulti ต่อจริงๆถ้าเป็นตัวอื่นจะตายนะ
僕にもある。
แต่ว่าถ้าเป็นคาเรนมันไม่ตายมันเป็นซอมบี้ ให้มันตีไป เลือดจะหนึ่งอยู่ตลอดนะ ulti อีกทีก็จบนะครับ
立ち止まってる時間なんてない。
ここまでか。すまない、みんな。
負けるわけにはいかないからね。
これが純血派の力だ。
โอเคเส้นบะเคลียร์นิดนึง
やりましたね。さすがです。
สูสักคุเราเกตมาสักที
守るものなら僕にもある。
駒としてはまずまずだな。
โอเคเดี๋ยวส่ง
納得する。
ส้มปั๊มคอนิดนึง
うん、相手の出方を見る。
ส่งลุลุตนะครับช็อตมา
巻き込んだ借りを
จริงๆใช้ player skill ก็จบนะ
ブリタニアの力を見せてやる。
แต่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เคยใช้แล้วมันค้าง เครื่องค้าง
間に合ったようだな。
เลยไม่ใช้ซะเลย
援護します。私の攻撃。
ulti นะครับ
だから
やるな。僕も続く。
โอเคเหลือแค่กรุ๊ปสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆก็ได้ หรือนี่ก็ได้เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกเฮ้ย ถอดนี้ก็ได้ถอด QL เนี่ยแหละแล้วก็ stealth ลงนะครับ
さあ、うまくや、そうか、完結してたまるものか。
ทีนี้เดินไหม เดินไปแล้ว โถยังเดินไม่สุดอีก <laughs> งั้นแทงมันตรงนี้เลยแล้วกัน
自分にできること。
มันเรื่องมากเลยตัวเนี้ย ตัวสุดท้ายแล้วนะ
この威力なら
โอเคนะครับทีนี้ก็ผ่านหมดแล้ว
こんなの大したことないよ。
ครบ 72ตัวนะครับ
オールハイブリタニア。
เคลียร์ทุก chapter หมดแล้วนะครับ72 แล้วก็ได้ S 3ดาวนะครับ นี่ก็ไปรับรางวัล ก่อนอื่นเราก็ได้เพชร100ก่อนนะครับ แล้วก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ไปที่ตรง mission นะ ไปรับของนะครับ ก็จะได้เนี่ยไอตัวจี้ลุงอีก 3 อันนะครับ ทีนี้ mission ที่ 6 เราก็จะเคลียร์หมดนะครับ ตรงนี้มีเวลาถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ก็ของรางวัลที่ดีสุดเป็นแค่พวกจี้ลุงนะ สำหรับในส่วนของ Expert นะครับ จริงๆไม่ต้องก็ได้มั้งบางอันเพราะว่ายังไงก็สุ่มฟรีมันก็ได้เศษอันอื่นมาย่อยนะครับ ถ้าเกิดแบบไม่ไหวจริงๆ ไม่ต้องฝืนก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นๆไปมันก็ผ่านเอง ตอนนี้หุ่นดีๆมันจะมีน้อยนะครับ แล้วก็บางคนเขาก็ยังดองเพชรอยู่ นะโอเค อันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
待っていたぞ。
อ่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับ
覚悟はしてきたか。
หากใครที่ชอบนะ
無論、
ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
戦う覚悟だ。
Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ